นี่ตรงนี้อีก2หวี คือแบบ กล้วยทั้งหวีนะครับ มีอยู่ลูกเดียวนะ ด้านบนมีอะไรอ่ะ ด้านบนมีรังไก่นะครับ <laughs> ไก่มันไปทำรังอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปน่าจะมีแบบอัปเดตนกเข้ามาเนาะ อยากเลี้ยงนกแก้วอะไรประมาณนี้ <laughs> กลับมาเจอกันอีกแล้วนะใน EP 2 นะครับ ซึ่ง ก็น่าจะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะครับ สำหรับการทำบ้านโมเดิร์นในป่าดงดิบเนาะ โอเค มาเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ผมก็จะ ทุบเตียงนะครับ แล้วก็เอาของนะ ของเต็มอะ ตอนนี้คือไม่มีอาหารแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะครับ อาหารเต็มป่าดงดิบเลยนะ อยู่ป่าดงดิบไม่ต้องอดตายนะครับ กล้วยเยอะแยะ แต่กล้วยนะครับ เพิ่มทีละ10เองนะ <laughs> คือแบบเพิ่มอย่างน้อยอะ นี่ตรงนี้อีก2หวี คือแบบ กล้วยทั้งหวีนะครับ มีอยู่ลูกเดียวนะ ด้านบนมีอะไรอ่ะ ด้านบนมีรังไก่นะครับ <laughs> ไก่มันไปทำรังอยู่ด้านบนนะครับ ต่อไปน่าจะมีแบบอัปเดตนกเข้ามาเนาะ อยากเลี้ยงนกแก้วอะไรประมาณนี้ <laughs> โอเค ไป เดี๋ยวเรามาทำบ้านของเรากันต่อนะครับ ผมก็เตรียมของนะครับ ที่จะเอามาไว้บ้านหลังนี้แล้วนะครับ ซึ่ง ก็มีไม่เยอะหรอกนะ ตอนนี้คือ เอาแค่เตามาเก็บไปก่อนนะครับ เราก็จะมาทำบ้านโมเดิร์นของเรากันต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ อัปเดตไปนิดหน่อยนะครับ นั่นก็คือพื้นนะครับ พื้นผมก็ได้ทำวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็ใช้พื้นไม้นะ วางด้านล่างนะครับ หรือถ้าน้องๆคนไหนอยากจะใช้พื้นปูนพื้นหินก็ได้นะครับ แล้วแต่น้องๆเลยนะ ช่องตรงนี้ผมก็จะเว้นไว้นะครับ เพราะว่าผมมีความคิดว่า ผมอยากจะทำฟาร์มใต้ดินนะครับ ถ้าทำด้านบนเนี่ยมันไม่ค่อยมีพื้นที่แล้ว ตอนนี้คือ ถ้าจะทำด้านบนมันเป็นป่า ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะทำฟาร์มใต้ดินแทนนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับผมก็จะมาเสริมในส่วนที่ยังไม่เสร็จนะครับ นั่นก็คือหลังคาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ตกแต่งให้มันดูสวยงามอีกนิดหน่อยนะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่า เอิบ เอิบ อ้าว วางผิด ด้านบนผมก็จะเก็บไว้นะครับ ต้นไม้ด้านบนตรงนั้น <laughs> คือแบบมันจะได้โมเดิร์นยิ่งขึ้นไปอีก เดี๋ยวผมว่าจะ ทำเสาไปด้วยดีกว่า เสารอบนอกผมก็จะเอาเป็นเสาปูนนะครับ ตรงนี้ มุมตรงนี้ ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน โอเค นะ เอาวางบนอีก โอเค เรียบร้อย โอเค อุ้ยไม่พอละสวยแล้วว่ะ โอเคมาอยู่ ครับได้หมดเลย โอเคก่อน ตอนท้ายเสร็จครับ ตอนเข้าให้เสร็จ ร้อย ฝั่งนี้งานนิดนึงแล้วกันไม่ได้ไม่ไหนไม่รู้ ต่อให้ได้นะครับ ไม่น้อยด้านบนนะครับด้านบนก็ยังแต่งอยู่นะเดี๋ยวไปเนี่ย จะลงมาที่ผม ด้านบนแต่งรอบๆนี้นะครับนี่ เอาไงต่อดีนี้บนไหม โอเค ร้อย แต่งหน่อยนะครับตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ อุ้ยไม้ไม่พออ่ะ สวยละ ผมต้องลงไปเอาไม้อีกอะ โอเค จะเอายาวแค่ไหนดีอะ ชึบอย่างนี้เลย ชึบโอเคเรียบร้อย ฝั่งรอบๆนอกผมก็จะหินปิดนะครับอย่างนี้ อย่างนี้ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับหลังคา นะหวังว่าคงจะไม่ได้ขึ้นมาต่อเติมแล้วนะ <laughs> โอเคลงไปกันดีกว่านะครับต่อไปผมก็จะ แต่งด้านล่างละ ด้านหน้า นี้เลย โอ้ยฝนตก ช่องตรงนี้ผมก็จะเอาใส่กล่องนะครับก็คือจะทำทางลงฝั่งนี้นะครับ ลงไปทางไหนดี ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ชั้นด้านล่างตรงนี้ผมก็จะทำเป็นชั้นเก็บของนะครับ แล้วก็ต่อลงไปก็จะเป็นชั้นทำฟาร์มใต้ดินนะครับ อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้โอเค เรียบร้อย นี่พ่อค้ามันเกิด ก็เหล็ก10ดาว โอเค ก็จะกั้นห้องแล้ว ด้านบนตรงนี้เหมือนมันขาดๆยังไงไม่รู้อะ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้านโมเดิร์นของผมเองนะ ซึ่ง ส่วนที่เหลือผมก็เหลือแค่ย้ายของมาไว้บ้านหลังใหม่นะครับ กล่องของดีอยู่ตรงนี้ นี่ อุ้ยทองกระเด็นไปไหนแล้ว ทองหาย ทองแท่งด้วยนะ เรียบร้อย เอามาเก็บบ้านก่อน โอเค ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับบ้านโมเดิร์นของผมเองนะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะ แต่ก็อาจจะไม่เสร็จดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแก้กันอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะยังมี ส่วนที่ยังเห็นไหมลอยๆอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งผมก็จะมาแก้อีกทีหนึ่งนะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวผมขอไปย้ายของจากบ้านหลังเก่าก่อนนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ